สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมากับเจ้า JBL Flip Essential นะครับ Edition นะครับ Special Edition นะครับพูดผิดครับ หรือเขาเรียกว่า Flip สาม SE นะครับ หรือว่า Flip SE นั่นเองครับ ก็แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับ แต่ว่าชื่อในบลูทูธก็จะขึ้นว่า JBL Flip สาม SE นะครับ หรือว่าเรียกว่า Special Edition นะครับ ตัวนี้มีอาการเสียงแตกนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมแกะออกมาดูแล้วนะครับ เช็คว่าลำโพงเนี่ย สองตัวนี้น่าน่าจะไม่ขาดนะครับ แต่ว่าสังเกตไหมครับ ผมกด passive เนี่ยมันไม่มีการเด้งตามนะ ผมเจอว่าเสียงมัน มีปัญหาอยู่บริเวณ passive ทั้งสองข้างเลยครับนะผมดูแล้วขาดนะครับ เราเรามาดูวิธีการแกะกันแล้วก็แบตนะมันน่าจะเริ่มเสื่อมด้วยครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตแล้วก็เปลี่ยน passive ด้วยครับ มาแกะเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็เปิดออกมาครับเหมือน Flip รุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือแกะตัวตะแกรงหน้าออกมานะครับ แล้วมันก็จะมีนี่ครับ แล้วเราหมุนแล้วเพื่อจะเปิด ตัวล็อก passive ออกนะครับ เสร็จแล้วมันก็ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ออกนะครับตรงนี้มันจะเปิดออกได้เห็นไหมแล้วก็งัดตรงนี้นิดนึงนะครับเบาๆ เดี๋ยวเราก็ปลดตรงนี้ออกนิดนึง นะครับ นี่ก็ปลดออกได้แล้วครับ นี้ระวังสายนะครับ วางสายตรงนี้ จะมีสายจุกยางอะ เราก็ต้องลอดมันเข้าไปนิดหนึ่งไม่งั้นมันจะขาดนะถ้าเราดึงแรงเนี่ย อืม แล้วก็จะมีน็อตครับ ก็ปลดตรงนี้ออกด้วย งัดตรงนี้ออกครับ อืม ปลดซ็อกเก็ต ครับแล้วก็ ค่อยๆเปิดตรงนี้ออกนะครับ คือมันเก่าแล้วนะครับมันก็จะ ค่อนข้างเปราะบางนะครับแล้วก็ตรงนี้มันแตกเห็นไหมเนี่ยมันขาด ขาดหมดเลยนะครับเนี่ยมันรั่วบริเวณนี้นะครับเนี่ยพลาสติกมันขาดหมด ครับเดี๋ยวเราผมก็จะเปิดออกเลยนะครับ ต้องหาพลาสติกใหม่ให้ลูกค้านะครับ นี่ครับเป็น passive มันเก่า เนี่ยเห็นไหมครับรอยรั่วนะครับเห็นไหม เรียบร้อยครับนี่ต้นเหตุนะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ นี่ครับขาดแล้ว นี่ครับเดี๋ยวเราต้องเอาออกนะครับเพราะว่า passive มันขาดแล้วนะครับเนี่ยบริเวณเนี้ย นะครับมันมีรอยเห็นไหมขาดหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเห็นรอยมันไหมครับนี่แหละครับมันรั่วตรงนี้แหละครับทำให้เสียงแตกนะครับแล้วก็หนึ่งในหนึ่งในนั้นก็คือแบตนะครับแบตของ Flip เอส อี นะครับ Flip เอส อี เนี่ยเขาจะมีสายอยู่หกเส้นนะครับจะไม่เหมือน Flip ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ Flip สามธรรมดากับ Flip เอส อี นะครับใส่ไม่ได้ นะครับเอาแบตมาก็ต้องมาเปลี่ยนตัว บี เอ็ม เอส ใหม่นะครับ นี่แหละครับความยากของ Flip เอส อี นะครับจะไม่เหมือน Flip สาม โอเคเดี๋ยวเปิดออกเลยครับตัวนี้ พอเลือกมาเราจะเห็นนะครับเนี่ยมันขาดตามแนว ขาดหมดเลย นี่ครับยางมันเสื่อม ผมจะโฟกัสให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยครับมันขาด ต้องหาอะไรครับ หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วนะครับเราก็พบว่าหนึ่งแหละสาเหตุหลักๆของมันเลยที่มันแตกก็คือ ตัว passive มันเสื่อมนะครับมันเสื่อมสภาพแล้วเนี่ย เราต้องหาอะไรใหม่มาทดแทนนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็คือมันก็ได้เลิกเปลี่ยนแบตด้วยครับเดี๋ยวเราต้องปลดแบตเตอรี่ออกมานะครับมันจะมีแพอยู่ นี่ครับแพมันจะพ่วงอยู่กับ ตัวนี้ แล้วก็ต้องเช็คดีๆนะครับ เนี่ยแพมันจะพ่วงอยู่บริเวณนี้ ขอลื้อดูก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่พ่วงกับอะไรนี่ครับเห็นไหม มีแพอยู่ด้วยครับแบตเตอรี่มีแพ ต้องเปิดแบตเตอรี่ออกจะเห็นว่าแพมันพาดพาดผ่านตัวแบตเตอรี่อยู่ นี่ครับแบตเตอรี่แล้วก็ตัวล็อกแบต มันก็จะมีแพพาดผ่านอยู่ นะครับถ้าเราไม่ปลดแพมันก็จะปลดตัวนี้ไม่ได้ นะครับมันก็จะปลดแบตออกมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีถอดตัวนี้ก่อนแน่ๆนะครับ มาดูกันเลยครับ เทปกาวออกนะครับเราจะเห็นว่าแพตัวเล็กเนี่ยไม่พาดนะครับไม่มีผ่านนะครับ ส่วนแพตัวที่พาดผ่านแบตน่าจะเป็นตัวนี้ครับเดี๋ยวปลดออกมาดูเลยนะครับ มาดูนะครับว่าจริงไหมนะครับ คือ เจ บี แอล เขาจะชอบทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็แพตรงนี้ครับมันจะ เคยเห็น Flip สามธรรมดาครับมันจะพาดข้ามมาฝั่งนี้เลย อันนี้ไม่แน่ใจนะผมขอเลื่อน เพราะว่านี่มันเป็น เอส อี นะครับมันจะไม่เหมือนกัน แต่คิดว่ามันก็คงวาง ลายวางวงจรคล้ายๆกันนะครับเปิดดูเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะตัดสินใจถอดแบตออกมาเปลี่ยนนะครับ นั่นไงจริงด้วยครับ จริงด้วยครับผม จะเอาตัวแบตได้อ๋อตรงนี้ดีตรงที่ว่าเราปลดนี่ได้ครับเราปลดตรงนี้ได้นะ นี่แพรมันอยู่ตรงนี้ซ็อกเก็ตนะครับรุ่นเก่ามันจะพ่วงมาตรงนี้จะถอดยากแต่อันนี้มันดีตรงที่ว่าเขาเอามาไว้ตรงนี้อันนี้เราถอดง่ายเลยครับ ถอดง่ายเลย เดี๋ยวปลดซ็อกเก็ตแบตเลยดีกว่า อืมดึงออกครับนี่จากนั้นเราก็นี่ครับปลดตัวนี้ออก นี่นะครับแล้วก็ปลดแล้วก็ค่อยดึงแบตออกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมหาตัว ครีมก่อนนะครับ มันจะมีนี่นะครับมันจะมีตัวล็อกสีดำอยู่นะครับถ้าใครเผลอเห็นว่าดึงออกมานี่ขาดแน่นอนนะครับ น่าจะใช้ตัวนี้นะครับสกิดเปิดตัวสีดำๆเนี่ยเปิดออกมาก่อนแล้วก็จะปลดตัวนี่อย่างง่ายเลยครับ โอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวเอาแบตออกมาเลยนะครับ ก็จะดึงออกมาง่ายๆแบบนี้เลยครับ โอ้โหรุ่นนี้เปลี่ยนง่ายกว่ารุ่นเก่ารุ่นเก่ากว่านี้มันก็จะเปลี่ยนยากแต่ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับมันจะ หกสายครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นแบตหกสายนะครับ สามพัน มิลลิแอมป์ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับแต่ว่ามีหกสายครับความพิเศษของเขา โอ้หายากเลยครับแบตตรงนี้ นี่ครับ จะเมื่อเทียบกับ Flip สามเก่านะครับ เพราะ Flip สาม Flip สี่ มันจะเป็นนี่ครับมันจะมีห้าเซนแต่อันนี้มันมีหกเซน นี่ครับ หรือจะเป็นตัว Flip สามเองก็แล้วแต่ Flip สามเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็น Flip สามที่ผมถอดออกมาจากเครื่องเก่าๆนะครับ เนี่ยมันจะต่างกันตรงนี้ นะครับใส่แทนกันไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ต้องย้าย บี เอ็ม เอส เก่าเข้ามาใส่ตัวใหม่แบบนี้นะครับถึงจะได้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะนี่เป็นแบตเก่าแล้วใช้ไม่ได้แล้ว อืม ครับตอนนี้ผมก็ได้อะไรมาแล้วนะครับเป็น Passive Radiator ตัวใหม่ ของแท้นะครับ ก็ได้มาซ้ายขวานะครับแล้วก็แบตนะครับ แบตรุ่นนี้นะครับเป็นแบตของ Flip สามนะครับโดยตัว Flip สาม เอส อี เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรง ไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับคือสายเขาเนี่ย จะมีหกเส้นนะครับเนี่ย แต่ขนาดมันเท่ากันกับ Flip สามนะครับต่างกันตรงนี้เพราะฉะนั้นการที่เราจะใส่เข้าไปแทนตัวเดิมได้นะครับเราจะต้องถอดตัวนี้ครับ ชุดวงจร บี เอ็ม เอส ตรงนี้นะครับมาถ่ายใส่ก้อนใหม่นะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้ครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายนะครับ นี่ เปลี่ยนจากตรงนี้มานะครับเปลี่ยนจากอันเก่ามาใส่อันใหม่นะครับ มันก็ขนาดมันเท่ากันนะครับ ไม่รู้ทำมาทำไมทำยากไม่เหมือนชาวบ้านเขา ถ้าเราซื้อตรงรุ่นเลยก็ค่อนข้างจะแพงหกเจ็ดร้อยนะครับถ้าแบตตรงรุ่นแบบนี้ ที่มันมีหกสายแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ Flip สามก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท นะครับ ซึ่งมันต่างกันแค่ บี เอ็ม เอส นะครับต่างกันแค่ขั้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน ถอดมานะครับยกชุดนี้มาใส่ชุดนี้ก็จะสามารถใช้งานต่อได้ อันนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับในการยกตัวนี้มาใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับก้อนเก่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะนี่คือแบตก้อนเก่าของ Flip เอส อี นะครับ Special Edition Special จริงๆครับ เพิ่มสายมาให้หกสายผมปวดหัวเล่น <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะปลดออกจากชุดเก่านะครับ แล้วผมก็จะย้ายมาใส่ชุดนี้แค่นั้นเองปลดออกนะครับ ขออนุญาตไปปลดแป๊บหนึ่งครับ นี่ให้ดูนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ แค่มันต่างกันแค่ บี เอ็ม เอส ตัวเล็กๆตัวนี้ตัวเดียว ก็กลายเป็น Special Edition แล้วครับ <laughs> นี่ครับส่วนบวกลบมันก็ต่อเข้าเหมือนกันครับ ก็แค่ย้ายนะครับ ก้อนแบบนี้เท่ากันเลย ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่บางทีถ้าใครมีความชำนาญนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อตรงรุ่นนะครับ ให้ใช้แบบแบตของ Flip สามธรรมดาได้ แต่ว่าเราต้องมาดัดแปลงตรงนี้นะครับ ก็จะประหยัดเงินได้อีกหลายร้อยนะครับ เพราะว่าของตรงรุ่นนี่แพงมากหกเจ็ดร้อยเลยครับ จากนั้นก็ปลดมันออกครับ เราก็จะได้วงจรสำคัญตัวนี้มานะครับ เนี่ยตัวสำคัญมันเลย เอาตัวนี้ไปใช้ต่อนะครับ แล้วก็ย้ายก้อนดีมาใส่นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งก้อนดีบ้างครับ มันจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ผมก็จะหนีบตัวนี้ออกเหมือนเดิม แล้วก็ปลดอันอันเก่าออกนะครับ บี เอ็ม เอส เก่าออก แล้วก็ใส่ตัวอันนี้เข้าไปแทน แค่นั้นเองครับ ส่วนของก้อนใหม่เขาก็จะมี บี เอ็ม เอส เหมือนกันนะครับ แต่ว่า บี เอ็ม เอส เขาจะมีแค่ห้าสายนะครับ เราก็จะ ปลดขั้วแบตออกจาก บี เอ็ม เอส ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา บี เอ็ม เอส ใหม่เข้ามาแทนนะครับ จะเห็นตรงนี้ก็เหมือนกันครับ B ลบ B บวกนะครับ ผมก็แค่ใส่แทนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วผมจะเอาตัวนี้ใส่แทนนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็ถ่ายโอนเรียบร้อย ก็จะเป็นหกสายเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นแบตเก่าเห็นไหมมันจะขนาดเท่ากันเลย บี เอ็ม เอส เก่าเราก็ไม่ได้ใช้เก็บไว้นะครับ แล้วก็ ก็มาดูวัดดูนะครับ ว่าแรงดันมาปกติไหม ครับ อืมโคบวกโคลบมันก็จะออกนะครับไฟ โอเคมา สามจุดแปดเจ็ด โวลต์นะครับ โอเค ปกติครับ แบบนี้เราเสียบ test ได้นะครับ นะ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผม แค่นี้ก็ใส่แทนกลับไปได้เลยครับ ก็เสียบช่องกลับ นะครับ กลับไปได้เลย เดี๋ยวผมจะลองฟองน้ำก่อนนะครับ ค่อยเสียบกลับไปแล้วก็ประกอบ test ได้เลยครับ นะครับ ก็ใส่แบตเข้าไปเลยนะครับ ดันแบตเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยใส่สายแพรแล้วก็มาเสียบแบตนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเสียบแพรก่อนนะ เพราะว่ามันเล็กมากนะครับ ถ่ายไม่ถนัด ถ่ายไปด้วยเนี่ย เราแค่เอาใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบแบต งอกลับไปได้เลย แค่นี้เอง เราจะดันแพรตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปกดล็อกตัว เนี่ยสีดำๆเนี่ยกดลงไปแล้วค่อยเสียบตัวนี้นะครับ เทคนิคนะครับ ก็แล้วก็พับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้เหล็กแบบนี้ครับ ดันปิดล็อกนะครับ อืมแล้วก็เสียบแบตกลับได้เลย ชึบนี่นะครับ จัดระเบียบสายนิดนึงนะครับอึ๊บ ก็เปิดเครื่องดู เปิดเครื่องดู ฟึบฟึบฟึบ นะเห็นไหม เปิดแล้วครับ ติดละใช้ได้นะครับ ติดแล้ว แล้วก็ประกอบพลาสติกกลับได้เลยครับ โอเค ผมจะประกบตัวนี้กลับนะครับ นี่ครับตัวล็อก ที่แกะมันตอนแรกอะไม่ได้แกะนะครับ รุ่นนี้มันไม่ต้องแกะตรงนี้ก็ได้ใส่กลับดีกว่านะ ตอนแรกคิดว่ามันจะได้แกะเหมือน Flip สามนะ แต่ Flip สาม SE ดันแกะตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ครับยกเว้นกรณีที่จะซ่อมบอร์ดเนี่ยถึงจะต้องปลดออก อ่ะ คราวนี้ผมก็จะมา ใส่พวกนี้กลับเลยนะครับ นี่ครับ Passive Radiator ก็จะมีข้างซ้ายข้างขวานะ ดูก่อนนะครับ อันนี้ซ้าย อันนี้ขวานะครับ ประกบ ชึบ นี่ครับ ของใหม่นะครับ ก็ไล่ขันไปครับ เรียบร้อยครับ ชึบ อืม แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ดูระบบนะครับ ไม่รั่วแล้วนะครับ เห็นไหม เด้งแล้วนะครับ แบบนี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปเทสเสียงกันนิดนึงครับ โอเคครับ เห็นไหมนะครับ แล้วเป็น อี เอ็ม เอส มาก็ยังชาร์จเป็นปกติครับ ชาร์จเข้า เดี๋ยวไปลองเสียงเลยดีกว่านะครับ